สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป.2 ที่รักทุกคน พบกับคุณครูมาลีค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะป.2 นะคะวรรณคดีลำนำ วันนี้ เราไปถึงขึ้นบทที่ 6 เรื่องยายกะตา นะคะ ไปอ่านคำศัพท์เขาก่อนนะ ก่อนจะเข้าบทนี้นะคะ โดยคุณครูมาลีค่ะ โรงเรียนสุดใจวิทยาของเราไปค่ะ โรงเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หนังสือวรรณคดีเปิดไปหน้า 72 73 เรามาดู รูปภาพก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องนะคะ ครูเห็นมีตา มีคุณตา แล้วก็มีเด็กสองคน มีทั้งหมา มีทั้งสุนัขค่ะพูดได้เพราะนะ สุนัข มีหนู มีแมลงวี มี สัตว์เยอะแยะเลย มี ไฟ มีอีกา ช้าง แล้วก็มีค้อนด้วย และนี่ตลิ่งค่ะ แล้วมีน้ำยิ้มยิ้มอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่านิทานยายกะตา ปลูกถั่วงาให้หลานเฝ้า กากินถั่วงาเจ้า เรื่องตื่นเต้นต้องติดตาม มันตื่นเต้นยังไงเนาะ ป่ะ เราไป เรียนรู้ต่อไป ไปที่หน้า102นะ102มาอ่านคำศัพท์กัน อ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ กงการ กงการมันจะแปลว่าอะไรนะ กงการแปลว่าหน้าที่ธุระ มันเป็นหน้าที่นะ เป็นธุระนะคะกงการแปลว่าหน้าที่ หรือธุระ ต่อไปทะนาน ทออะทะนออานอนานทะนาน แปลว่าภาชนะที่ใช้สำหรับตวงข้าว ตวงถั่ว ตวงงา เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูรูปอันนี้ทนานนะ ต่อไปก่อนธนู ธนูชื่อเป็นชื่ออาวุธชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยคันธนู ซึ่งมีสายธนูสำหรับน้าวยิง และลูกธนูที่มีปลายแหลมๆนะคะปลายแหลมเพื่อให้มันคมเวลายิงเข้าไปมันจะได้เข้าศัตรูนะ เดี๋ยวครูให้ดูรูปนะคะต่อไป ไม้ค้อน มอไอไม่ไม่โทไม้คออนอคอนไม่ถูกค้อน ไม้ค้อนเขามีรูปให้ดูนิดๆแปลว่าไม้ที่ทำจากเหง้าไม้ไผ่ ใช้ตีระฆัง นะคะอันนี้ เป็นไม้ไผ่แล้วก็มันมีเง่าเง่าออกมาอย่างนี้เขาใช้ตีระฆัง ต่อไปคำว่าย้อนยออนอยอนไม่โทย้อนคำว่าย้อนแปลว่าตี อันนี้คำนี้เป็นภาษาถิ่นใต้ นะคนภาคใต้เขา ใช้คำนี้แปลว่าตีย้อนหรือยอนแปลว่าตี ของภาคกลางก็ใช้คำว่าตีนะแต่นี่ภาคใต้เขาใช้คำว่าย้อน บางคนอาจเคยได้ยินว่า หาไม้ค้อนให้ย้อนหัวหมา หรือหาไม้ค้อนให้ย้อนหูหมา หรือหาไม้ค้อนให้แยงหูหมา ซึ่งเป็นปกติของการเล่านิทานต่อๆกันมา เรื่องและภาษามักจะคลาดเคลื่อนได้ คลาดเคลื่อนได้อันนี้เป็นคำศัพท์ของบทนี้ ไปต่อเอาเข้าสู่เข้าลึกนะเข้าลึกจากคำว่าทนาน คำทนาน ทนานอันนี้นะคะทนานอันนี้เป็นภาชนะใช้ตวง ทนานของเรา นี่ค่ะ รูปทนาน ทนานใช้ทองเหลืองทำนะคะใช้ทองเหลืองทำอันนี้เป็นทนานรูปกลมๆนี้เอาไว้ตวงข้าวตวงงาตวงถั่วอะไรประมาณนี้ นะไม่ใหญ่โตนักนะจริงๆรูปนี้มันใหญ่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใหญ่นะคะ ทนานนี่ ดูตู้สิคะตู้เขาใหญ่ๆแค่นี้แต่อันนี้เล็กแค่นี้นี่คือทนานเขาใช้ทองเหลืองทำนะคะเอาไว้ตวงข้าว1 ทนาน2 ทนาน3 ทนานนี่ประมาณนี้ใช้นี่ตวง อันนี้น่าจะเป็นลิตรแล้วนะเป็นลิตรใหญ่ ต่อไป คำว่า ธนู นี่อันนี้ธนูโบราณเป็นอย่างนี้นะคะธนูโบราณ เป็นไม้ที่โค้งๆแล้วก็มีเชือกขึงนี้แล้วก็นี่คือลูกธนูก็ง้างแล้วก็ยิงไปในปลายต้องแหลมๆนี่ธนูโบราณนะคะ นะถ้าธนูแข่งเดี๋ยวนี้เขาวิวัฒนาการเปลี่ยนไป นะธนูเขาเอาไว้แข่งก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไว้แข่งธนูกีฬาโอลิมปิกหรือกีฬา เอเชียพวกนี้ก็มีนะแข่งธนูยิงธนูใครยิงแม่นยิงเข้าเป้ามากที่สุดได้คะแนนไปนะอันนี้ก็ไว้ล่าสัตว์นะคะไว้ล่าสัตว์หรือว่าเอาไว้สู้ต่อสู้กับศัตรูนะ คนโบราณทหารโบราณก็ใช้ธนูก็มีนะคะบางทีก็เอาจุดไฟไว้ตรงนี้แล้วก็ยิงเข้าไปในค่ายค่ะ ค่ายของศัตรูนะไฟก็ไหม้อะไรประมาณนี้นี่คนโบราณนะ ไปต่อเลยค่ะ ไม้ค้อน ทีนี้เราไปที่ไม้ค้อนบ้าง ไม้ค้อนซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่เง่าไม้ไผ่เอาไว้ตีแต่สมัยนี้เขาเปลี่ยนไปเนาะ ก็เป็นไม้แล้วก็เป็น อย่างเงี้ยทำแล้วก็ตีระฆัง ละหรือว่ารูปแบบนี้สมัยนี้ก็เป็นรูปแบบนี้ รูปแบบนี้ และรูปแบบนี้ทำให้สวยงามขึ้นมีวัฒนาการก็เปลี่ยนไปนะคะ ไปช่องทางการบ้านของเราก่อน การบ้านของเราครูให้นักเรียนอ่านคำศัพท์พร้อมคำแปลหน้า102หน้าตะกี้อะค่ะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งงานครูค่ะ ช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ ID Line คุณครู @456ZGNSZ นะคะบอกชื่อชั้นเลขที่ด้วย QR code ตัวนี้ล่ะค่ะ วันนี้คลิปนี้คงจบแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย